ทฤษฎีการวางเงื่อนไขแบบคลาสสิกของ Pavlov สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพวกเราสามคน วันนี้พวกเราจะมา present งานเรื่อง ทฤษฎีการวางเงื่อนไขแบบคลาสสิกของ Pavlov ค่ะ Pavlov คือใคร Pavlov มีชื่อเต็มว่า อีวาน เปโตรวิช Pavlov Pavlov เกิดวันที่ สิบสี่ กันยายน คศหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า ที่รัสเซีย การศึกษา Pavlov ศึกษาสาขาวิชาสรีรวิทยา จิตวิทยา แพทยศาสตร์ ผลงาน ผลงานของ Pavlov คือ รางวัลโนเบลสาขาสรีรวิทยา หรือด้านการแพทย์ ทฤษฎีการวางเงื่อนไขแบบคลาสสิกของ Pavlov มีที่มาจากอะไร ทฤษฎีนี้เกิดจาก Pavlov ได้ทำการวิจัยเกี่ยวกับการย่อยอาหารของสุนัข และเขาสังเกตว่าสุนัขเห็นผงเนื้อก็จะมีพฤติกรรมน้ำลายไหล เขาจึงทำการศึกษาพฤติกรรมการน้ำลายไหลของสุนัขก่อนได้รับอาหาร การทดลองของ Pavlov ขั้นตอนที่หนึ่ง ก่อนวางเงื่อนไข ในการทดลอง Pavlov ได้ให้ผงเนื้อแก่สุนัข ผลปรากฏว่าสุนัขน้ำลายไหล แต่เมื่อ Pavlov ทำการสั่นกระดิ่งเพียงอย่างเดียว ผลปรากฏว่าสุนัขน้ำลายไม่ไหล ขั้นที่สอง ขั้นวางเงื่อนไข ขั้นตอนนี้ Pavlov ได้ให้ผงเนื้อพร้อมกับสั่นกระดิ่ง ผลปรากฏว่าสุนัขน้ำลายไหล ขั้นที่สาม หลังวางเงื่อนไข ขั้นนี้ Pavlov ได้ทำการทดลองโดยการสั่นกระดิ่งเพียงอย่างเดียว ผลปรากฏว่าสุนัขน้ำลายไหล เนื่องจากสุนัขเกิดการเรียนรู้อย่างมีเงื่อนไข จึงทำให้สุนัขน้ำลายไหลเมื่อได้ยินเสียงกระดิ่ง จากการทดลอง Pavlov ได้นำมาตั้งเป็นกฎการเรียนรู้การวางเงื่อนไขแบบคลาสสิกของ Pavlov หนึ่ง กฎแห่งการลดภาวะ กฎแห่งการลดภาวะคือ กฎแห่งการหยุดยั้งพฤติกรรม หมายความว่าพฤติกรรมที่แสดงออกมามีแนวโน้มลดลงเมื่อได้รับการกระตุ้นน้อยลง ยกตัวอย่างเช่น สุนัขน้ำลายไหลน้อยลง หลังได้รับการกระตุ้นด้วยกระดิ่งเพียงอย่างเดียว สอง กฎแห่งการฟื้นคืนสภาพ หลังจากสุนัขได้รับการเรียนรู้ที่แท้จริง แม้จะไม่ได้รับการกระตุ้นก็ตาม สุนัขก็จะน้ำลายไหล สาม กฎแห่งสรุปกฎเกณฑ์โดยทั่วไป เช่น การที่สุนัขน้ำลายไหลเมื่อได้ยินเสียงกระดิ่ง แต่ถ้ามีเสียงใกล้เคียงกับกระดิ่ง เช่นเสียงกริ่งนาฬิกา ก็จะทำให้สุนัขน้ำลายไหลได้เช่นกัน สี่ กฎแห่งความแตกต่าง เช่น สุนัขน้ำลายไหลเมื่อได้ยินเสียงกระดิ่ง แต่ถ้าได้ยินเสียงปืน สุนัขจะแยกความแตกต่างได้ แทนที่จะน้ำลายไหล ก็จะวิ่งหนีเสียงปืนแทน การนำทฤษฎีของ Pavlov มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน หนึ่ง การวางเงื่อนไข การวางเงื่อนไขเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับพฤติกรรมทางด้านอารมณ์ด้วย โดยปกติผู้สอนสามารถทำให้ผู้เรียนรู้สึกชอบหรือไม่ชอบเนื้อหาที่เรียน หรือสิ่งแวดล้อมในการเรียน สอง การลบพฤติกรรมที่วางเงื่อนไข ผู้เรียนที่ถูกวางเงื่อนไขให้กลัวผู้สอน เราอาจช่วยได้โดยป้องกันไม่ให้ผู้สอนทำโทษผู้เรียน สาม การสรุปความเหมือนและการแยกความแตกต่าง เช่น การยกตัวอย่างพฤติกรรมของเด็กที่ตั้งใจเรียนและเด็กที่ไม่ตั้งใจเรียน พร้อมกับผลที่ตามมาว่าจะเป็นอย่างไร เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกแยกแยะ ในแง่ของความแตกต่างระหว่างบุคคล ความแตกต่างทางด้านอารมณ์ มีแบบแผนการตอบสนองได้ไม่เท่ากัน จำเป็นต้องคำนึงถึงสภาพทางอารมณ์ของผู้เรียนว่าเหมาะสมที่จะสอนเนื้อหาอะไร